สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ มาครับผมวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาบอกเล่าเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้าบาวอานูบิสตัวนี้เป็น9ดาว max ตัวแรกของทีมของผมนั่นเองหลายคนนี่อาจจะสงสัยนะผมเพราะว่าช่วงในไลฟ์สดเนี่ยผมบอกไปนะว่ามีเหตุผลอยู่ว่าทำไมผมเลือกเจ้าอานูบิสตัวนี้เป็นตัวแรกแต่ผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยนะครับผมนะว่าทำไมผมถึงปั้นตัวนี้ผมแค่บอกว่ามีเหตุผลส่วนตัวอยู่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการบอกเล่ากันนั่นเองนะครับผมรวมถึงการเลือกตัดสินใจว่าตัวไหนเนี่ยควรจะเป็น9ดาวตัวแรกของทีมแต่ละคนนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้มาอธิบายกันให้ฟังครบทุกประเด็นเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเค อันดับแรกเลยนะครับผมในทีมผมเนี่ยโอ้มี9ดาวหลายตัวมากเลยนะผมที่จะสามารถปั้นขึ้นมาได้นะครับผมนะไม่ว่าจะอานูบิสนะครับผมไม่ว่าจะบาวร็อกไม่ว่าจะเจ้าเอมิเรียไม่ว่าจะเจ้าบากิไม่ว่าจะเจ้าเลมไม่ว่าจะเจ้าสล็อตโอ้โหกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงยังมีทางด้านของเจ้าบาวมายากลในคลังของผมอีก1ตัวด้วยนะก็7ตัวเลยนะผมแต่ว่าตัวนั้นผมยังไม่ได้ปั้น8ดาว hyper max นะผมฉะนั้นก็เลยยังอัพขึ้น9ดาวไม่ได้แน่นอนนะครับแต่อันนี้โอ้มีหลายตัวเลยแต่ทำไมผมยังไม่อัพขึ้น9ดาวนะครับผมอันดับแรกเลยครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับ Ranger 9ดาวนะครับ status มันเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นครับผมไม่ว่าจะพลังโจมตีรวมหรือว่าทางด้านของพลังชีวิตเนี่ยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะผมเมื่ออัพร่าง max เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับห่างกับร่างปกติถึงประมาณ2เท่ากันเลยทีเดียวครับสำหรับ status ของมันนะแต่ว่าในร่างเวล160ที่ยังปั้น9ดาวไม่ max นะครับผมก็จะมีปัญหาการใช้งานทางด้านของ cooldown Ranger และแร่ธาตุที่ใช้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นเอมิเลียหรือบาวร็อกเป็นต้นนะครับผมนะเดี๋ยวมาดู status นิดนึงละกันนะผมเอาแบบที่ไม่ max นี้ละกันนะครับผมเจ้าเอมิเลียนะครับผมนะ cooldown Ranger จะอยู่ที่7วินะโอ้ถือว่าเยอะขึ้นนะผมแล้วก็แร่ 1,980 แล้วก็ทางด้านของเจ้าบาวร็อกนะครับผมเจ้าบาวร็อกจะมี cooldown Ranger อยู่ที่8วิแร่ธาตุ Ranger อยู่ที่ 1,800 นะผมก็จำเอาไว้นะอันนี้จำเอาไว้ในใจก่อนดูร่าง hyper กันครับเอมิเลียอยู่ที่ 6.5 วิสำหรับ cooldown Ranger แล้วก็แร่ธาตุ Ranger 1,680 บวกไป 300 เลยนะครับผมส่วน cooldown Ranger นี่เพิ่มขึ้นไปเป็น 7 นะผมอาจจะดูไม่ค่อยต่างอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่ามีผลนะครับนะเวลาใส่เกียร์ลด cooldown เนี่ยมันก็ลดลงมาได้ไม่เท่ากันหรอกนะผมนี่ผมใส่ลด cooldown 2จุดก็จะเหลือ cooldown ประมาณ3วิกว่าๆนะผมแต่ถ้าอันนั้นเนี่ยผมใส่ลด cooldown 2จุดเช่นเดียวกันมันก็น่าจะเหลือประมาณ4วินิดๆนะผมความต่างเพียงเล็กน้อยนี้ทำให้มีผลต่อการใช้งานอย่างมากนะผมสำหรับเจ้าเอมิเรียนะครับผมนะแล้วก็มาดูบาวร็อกกันบ้างเจ้าบาวร็อก cooldown Ranger นะครับผมจะอยู่ที่ 5.5 วินะผมอัพขึ้นไปจนถึง 8 วิเลยเดียวนี้ต่างชัดเจนมากๆเลยนะผมแล้วก็ค่าแร่ธาตุ Ranger ครับ 1,520 นะครับผมก็อัพขึ้นไปเป็น 1,800 ครับบวกไปประมาณคร่าวๆ 300 ทั้ง 2 ตัวเลยนะผมถ้าเกียร์เราไม่ดีลดแร่ไม่มากกว่า 60% หรือ 2 จุดใหญ่นั้นผมบอกได้เลยว่าการอัพขึ้น 9 ดาว และปั้นไม่ max เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะผมแม้ status จะเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยนะผมแต่ว่าพวกค่าแร่ธาตุ Ranger หรือดาว Ranger ที่มันเยอะมากขึ้นเนี่ยเราต้องรับมันให้ได้นะครับผมนะแลกกับการที่ status มันเพิ่มมากขึ้นก็จริงนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วการอัพขึ้น 9 ดาวเนี่ยเราต้องตระหนักนิดนึงนะครับว่าเราควรจะเลือกอัพตัวที่ดีนิดนึงแล้วก็มีกบพร้อมที่จะยัดบวก 2 ขึ้นไปนะผมเพราะว่าถ้าบวก 2 ขึ้นไปแล้วเนี่ยพวก cooldown Ranger มันจะลดต่ำลงนะผมแต่ว่าแร่ธาตุยังคงอยู่เหมือนเดิมนะเราต้องมีเกียร์รองรับให้ตัวเหล่านั้นที่เรากำลังจะอัพขึ้น 9 ดาวด้วยนั่นเองผมถึงจะบอกได้ว่าควรจะอัพตัวนั้นขึ้น 9 ดาวนะครับผมไม่งั้นแล้วแนะนำว่าใช้ร่าง hyper max กันไปก่อนนะครับผมน่าจะเป็นการใช้งานที่ดีกว่า แล้วก็เป็นการเลือกที่ถูกต้องกว่านั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ประเด็นกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงเลือกตัวอย่างบาวอนูบิสเป็น 9 ดาว max ตัวแรกนะครับผมนะเอามาดูกันครับ เดี๋ยวมาดู 9 ดาว max ทั้งหมดกันก่อนเลยนะครับผมไม่ใช่ 9 ดาว max สิ Ranger 9 ดาวทั้งหมดที่ตั้งแต่ตอน patch อัปเดตมาเลยจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมี Ranger 9 ดาวทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองนะครับผมตัวไหนอ่อนๆแอผมจะไม่เลือกมาพูดถึงละกันนะครับผมนะพวกตัวปกติธรรมดาผมก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับผมก็อย่างเช่นตัวนี่ครับซูชิตัวนี้ผมตัดทิ้งไปเลยนะไม่พูดถึงมันไอตัวไว้นี่ก็ใหม่เกินไปผมยังไม่พูดถึงมันละกัน ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะผมเรื่องความบางของมันนะผมก็ยังไม่พูดถึงมันละกันนะผมตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปนะครับก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะผมที่ผมจะพูดถึงนะส่วนใหญ่จะเป็นโคราโบแล้วก็แสงมืดที่อัพขึ้นมาเป็น 9 ดาวนะครับผมนะพวกตัวปกติพวกนี้ผมจะไม่พูดถึงละกันเพราะว่ามันใช้งานได้ไม่จริงเท่าไหร่นะผมลองไปใช้งานกันดูกันได้นะครับว่ามันใช้งานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วมันก็จะมีทั้งหมดแสงมืดกับโคราโบถูกต้องไหมผมที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ แล้วผมเลือกยังไงล่ะผมมีทั้งเอมิเรียผมมีทั้งเรมผมมีทั้งอนุบิสผมมีทั้งบากิตัวโอลิเวอร์ผมก็มีแต่ยังไม่ได้อัพขึ้น hyper max นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้อัพขึ้น 9 ดาวเลยนะครับไอตัวเจสสิก้านะผมก็มีบาวร็อกผมก็มีโอ้มีเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะบาวมายากลก็มีสล็อตผมก็มีแล้วทำไมผมถึงเลือกเจ้าอนุบิสเป็นตัวแรกล่ะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่เราเลือกตัวบาวร็อกเป็นตัวแรกก่อนดีกว่าไหมเพราะว่ามันมี damage ที่หนักหน่วงและแบกทีมได้นะผมนั่นก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเป็นไอเดียที่ดีเช่นเดียวกันนะครับผมนะตอนแรกเนี่ยผมก็ลังเลอยู่ระหว่างเจ้าอนุบิสกับบาวร็อกนะครับผมส่วนตัวอื่นผมตัดทิ้งไปนานแล้วนะครับเพราะว่า พวก collabo เนี่ยผมบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่าน่าจะใช้ได้ไม่ได้ยาวนานอะไรมากนักนะผมเพราะว่า Ranger collabo เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอย่างรู้อย่างเอลซ่าก็ได้นะครับผม Ranger ปีที่แล้วจาก collabo Fairy Tail เดือน 10นะผมก็ครบรอบ 1 ปีพอดีเอลซ่านั้นก็ถูกกำจัดออกจากทีมเรียบร้อยแล้วในบางทีมนะครับผมบางทีมก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับนะซึ่งมันก็อยู่ได้อย่างมากก็ปีหนึ่งปีครึ่ง 2 ปีนะครับผมอยู่ได้ประมาณนี้อย่างมากก็ปีครึ่งละกันนะอย่างเอลซ่านะเพราะว่าบากิเนี่ยมันมาทับแทนที่แล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยอาจจะมี Ranger reset ท่าน้ำมาเอลซ่าก็อาจจะหลุดทีมไปแล้วก็เอาตัวใหม่ท่าน้ำนี้มาทดแทนที่มันก็ได้นะครับผมนะบากินี่อาจจะยังคงอยู่ต่อเพราะว่ามันเพิ่งออกมาเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองแต่เอลซ่านี่มันเก่ามาเป็นระดับปีแล้วนะครับผมฉะนั้นก็อาจจะถูกเอาออกเป็นตัวแรกเพราะ damage ไม้จากมันเนี่ยไม่ได้แรงชัดเจนจริง ๆ แล้วนะผมแม้จะใส่อัปเกรดธาตุแม้จะใส่โดยแน่นอนก็พึ่งพาไม่ได้มากแล้วสำหรับ damage เราเน้นออกมา reset skill เท่านั้นเองนะครับผมนะ ก็ Ranger ตัว collabo อื่นๆ ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะผมแต่ว่าเอมิเลียกับเจ้าเรียมเนี่ยอาจจะต่างออกไปสักหน่อยเพราะว่ามันมีค่าพลังแฝงส่วนตัวที่ GM มอบให้มันนั่นเองนะผมอาจจะใช้งานได้ยาวนานกว่า 1 ปีก็ได้นะครับผมนะอันนี้ต้องรอดูแล้วกันแต่ขอบอกนะเบื้องต้นนะที่นี้ไว้เลยนะครับว่า Ranger collabo มักจะถูกถอดออกจากทีมก่อน Ranger แสงมืดนะครับไม่เชื่อลองสังเกตนะตั้งแต่นี้ไปครับลองสังเกตพวกตำนานหรือทีม top ๆก็ได้ครับผมนะในลีกสูงๆว่าเฮ้ยเขาจัดทีมกันยังไง เปลี่ยนแปลงกันยังไงนะผมตัวที่ถูกถอดออกเป็นประจำเลยนะผมนั่นก็คือตัว collabo เก่าๆนี่ก็จะค่อยๆถูกนำออกไปเป็นตัวแรกๆของในทีม ส่วนแสงมืดนั้นก็ยังคงอยู่ในทีมกันแบบยาวๆนะครับผมอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเป็นเจ้าเจสสิก้าแสงนั่นเองนะผมออกมาตั้งโอ้โหชาติปางก่อนนะผมก็ยังคงใช้งานได้ดีมากๆอยู่เลยนะ นี่นะครับผมเจสสิก้าแสง อันนี้เป็นช่วง 1 ปีนี้นะ อันนี้เป็นช่วงปีที่แล้วนะผมแล้วก็นี้เป็นช่วง 2 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็โอ้นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครบรอบ 2 ปีแล้วนะครับเจสสิก้าแสงออกมา 2 ปีแล้วยังคงติดทีมแม้จะไม่มีร่าง9ดาว แต่ก็ยังคงถูกใส่ไว้ในทีมตลอดเวลานี่แหละครับผมเป็นข้อดีของ Ranger แสงมืดนะครับผมหลุดทีมได้ยากครับ ถ้า Ranger นั้นเก่งจริง ๆ นะครับผมนะแม้แต่สล็อตที่เป็นธาตุมืดที่ค่อนข้างที่จะบางเนี่ยบางทีมก็ยังคงใส่และใช้งานอยู่อย่างเช่นทีมของผมเป็นต้นนะผมเพราะว่าการ stun เนี่ยถือว่าใช้งานได้ยอดเยี่ยมมากค่าแฝงมันยังคงอยู่ยาวนานตลอดกาลตั้งแต่ออกมาแม้จะโดน nerf ไปเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ก็ยังคงใช้ได้ดีมากๆอยู่ครับ เมื่อเทียบกับ Ranger collabo แล้วพอเก่าแล้วนะผมโอ้โหหายเรียบนะครับผมอย่างเช่นเจ้าเอลซ่าที่ผมพูดถึงเป็นต้นนี้ครับนะเอลซ่าเนี่ยผมยังคงใช้ติดทีมอยู่เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรออกเอาตัวไหนมาแทนที่ผมเพราะเอลซ่าก็ยังคงโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะไม่ได้แย่นะครับผมแต่ถ้าเมื่อเทียบกับตอนแรกๆที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไอ้ skill ดาบ damage ของมันนะครับผมนะโอ้โหตอนนั้นนี่คือเปรี้ยงเดียธาตุน้ำหายทั้งแผงนะครับผมในช่วงเดือนแรกๆที่ออกมาใหม่ๆนะครับแต่พอตอนหลังที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เริ่มเห็นผลแล้วนะผมพอผ่านไปสัก 3-4 เดือนนะครับผมนะช่วงโทวะมายาชาฮิเมะมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเอลซ่าเนี่ยเริ่มจะ damage เบาลงเบาลงเบาลงลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็ความแม่นยำของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่ลงแย่ลงแย่ลงไปนะครับผมทำให้ตอนนี้กลายเป็นว่าเอลซ่าเนี่ยส่วนใหญ่ที่คนเอามาติดทีมเป็นเพราะว่าเอามา reset skill ใน skill ที่ 1 เท่านั้นเองนะผมรวมถึงเพิ่มพื้นที่การใช้ skill ของพรรคพวกด้วยนั่นเองครับเขาหวังพึ่ง skill นี้ก็เป็นหลักก็เลยเอลซ่ายังคงติดทีมอยู่ แต่ถ้าหวัง damage ด้วยเนี่ยหวังไม่ได้แล้วผมส่วนบากิเรายังหวัง damage ได้อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆผมรวมถึงการ reset และ buff อมตะด้วย แถมยังมีการ stun อีก 5 วิถือว่าช่วยทีมได้พอสมควรเลยเนี่ยผมต่างจากเอลซ่าครับที่ damage เนี่ยเปี้ยงเดียวไม่ตายแล้วแต่บากิเนี่ยเปี้ยงเดียวเนี่ยยังพอเห็นบางตัวที่เป็นธาตุไม้ตายได้อยู่นะผมจาก damage บากิถือว่ายังแรงอยู่และยังไม่ได้โดน nerf มากมายนะครับผมเพราะว่าเพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนเองหลังจากที่บากิออกมานั่นเองนะครับผมส่วนเอมิเลียและเรมจะโดน nerf เมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเองครับแต่คิดว่าอย่างน้อยน่าจะใช้ได้สักปีหนึ่งละกันผมเพราะว่าค่าแฝงมันให้มาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผมแต่ว่าถ้ามี collabo ใหม่ๆออกมา แล้วตัวเก่าไม่ถูก nerf ลงตัวใหม่ก็จะขายไม่ได้เองนะครับผมนะก็เป็นตาม marketing ของตัวเกมนะใช้แล้ว collabo ไม่น่าอยู่ได้นานเกิน 1 ปีสักเท่าไหร่หนูยกเว้น Ranger บางตัวเท่านั้นจริงๆที่ collabo มันใช้งานได้ดีและเก่งมากๆนั่นเองนะครับผมนะ โอเค เราพูดกันเกริ่นยาวนานเกินไปแล้วเรายังไม่ได้พูดถึงเลยว่าทำไมแสงมืดทั้งหมดเนี่ยผมพูดคัด collabo ออกไปแล้วนะเมื่อกี้นี้เราถือว่าเราตัด collabo ออกไปแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ผมเหลือ choice แค่แสงมืดเท่านั้นที่จะปั้น max เป็นตัวแรกของสำหรับ Ranger 9 ดาวตอนนี้ก็จะเหลืออะไรบ้างล่ะเป็นอานูบิสนะครับผมนะแล้วก็มีเจ้าบาวร็อกนะครับผมมีเจ้านาฬิกาปลุกตัวนี้ผมไม่มีนะสล็อตผมมีครับตัวนี้ยังไม่ปั้นนะผมก็ตัดทิ้งไปก็จะเหลือสล็อตแล้วก็เหลือเจ้าบาวร็อกแล้วก็จะเหลือเจ้าอานูบิสผมส่วนสล็อตเนี่ยผมตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่าเป็น Ranger ธาตุมืดถึงมันจะอัพขึ้น9ดาวก็จริงแต่ว่าก็ต้านทาน damage แสงไม่ไหวผมอย่างมากก็รับไซสัก 3-4 ทีถึงจะตายนะผมก็ต้องใส่เกียร์มันดีนิดนึงถึงจะไหวนะครับผมนะใช่แล้วสล็อตผมขอคัดออกไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเอาแสงเป็นหลักก่อนณปัจจุบันนี้ในคลิปที่อัดนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกเป็นอนูบิสไม่เลือกเจ้าบาวร็อกล่ะอันนี้ผมชั่งน้ำหนักนานมากนะผมเพราะว่าโอ้ไปถามพวกหลีกบนๆเนี่ยเขาก็บอกว่าพูดยากมากนะผมว่าจะเลือกตัวไหนดีในการปั้น9ดาว max ตัวแรกนะครับผมโอ้ผมถามทั้งคุณวัดถามทั้งคุณโจ้นะโอ้โหก็เลือกยากมากครับแต่ว่าคุณวัดเนี่ยก็บอกว่าเราเลือกบาวร็อกเป็นตัวแรกผมเฉือนชนะไปนิดเดียวอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นตัว damage นะครับผมแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมก็เทไปทางบาวร็อกอยู่บ้างนะผมแต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วนะผมตัวชนของผมเนี่ยเป็นแค่อาดัมนะผมแล้วก็ โอ้ตัว collabo นี่ก็เริ่มโดน nerf หนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอดัมนี่ก็จะเห็นผลได้ชัดนะครับว่าบางลงอย่างชัดเจนนะครับผมจะไปหา Ranger สายพลังตัวอื่นมาก็ต้องมานั่งใช้กบดำปั้นอีกอย่างเช่นโอลิเวอร์ตัวโอลิเวอร์นี่ถึกอยู่นะผมบอกได้เลยว่าปัจจุบันนี้ก็ยังคงเก่งกาจและก็ถึกมากๆอยู่เช่นเดียวกันนะแต่ว่าผมไม่มีกบดำที่จะไปปั้นมันนะผมอยากจะเก็บกบดำเนี่ยไปปั้น Ranger ตัวใหม่ๆที่ collabo ใหม่ๆที่กำลังจะมามากกว่านั่นเองนะผมฉะนั้นแล้วก็เลย เอายังไงดีนะอนูบิสหรือบาวร็อกดีนะครับผมซึ่งพออดัมผมเนี่ยบางลงแล้วผมเลยฉะนั้นเดี๋ยวเอาอนูบิสดีกว่านะครับผมเพราะว่าเราไม่มีตัวชนดีๆมาใช้งานแล้วนั่นเองนะจะเอาบาวร็อกเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจที่โอเคนะไอเดียดีเหมือนกันน้ำหนักนี่แบบว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยครับในการเลือกปั้น9ดาว max นะครับผมแต่ว่าที่ผมเลือกเจ้าอนูบิสเนี่ยเพราะว่าไม่มีตัวอะไรมาทดแทนสายพลังของผมได้อีกแล้วนะผมเลยก็จำเป็นต้องปั้น Ranger แสงมืดใหม่ขึ้นมาทดแทนนั่นเองนะครับผมนะก็เลยเลือกเป็นเจ้าบาวอานูบิสเองส่วนบาวร็อกเนี่ยผมปั้นตามมาแน่นอนเป็น number 2 แน่นอนนะครับผมถ้าไม่มีตัวชนรับ damage ดีๆเนี่ยแล้วแถมไม่มีตัวป่วนดีๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีปัญหาแน่นอนนะผมในทีมนะเพราะว่าตอนนี้ bot มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายถ้าไม่มีลงศพอนุบิสช่วยรับ damage crit จากทีมบุกที่มีค่าแฝงจากเอมิเลียและเรมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายืนหยัดรับ damage กันไม่อยู่แน่นอนครับสำหรับตัวชนนี่ขนาดอนุบิสนะครับผมมีลงศพช่วยทั้งสองโลงยังยืนลำบากกันเลยนะฉะนั้นแล้วก็เลยตัดสินใจเลือกเจ้าอนุวิทมาเป็นตัวที่1ครับผมส่วน damage เนี่ยแม้จะไม่ใช่บาวร็อก9ดาว max นะผมเป็นบาวร็อก hyper เราก็มีทั้งเอมิเลียนะครับผมมีทั้งเจสสิก้าแสงมีทั้งเรมนะครับมีทั้งตัวบากินะครับผมช่วยเสริม damage เหล่านี้เนี่ยให้มันยังคงยืนอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องอัพขึ้น9ดาวก็พอที่จะยืนหยัดปล่อย damage ฆ่าฝ่ายตรงข้ามตายได้ในดอก2ดอกได้อยู่นั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วอนุวิทจึงเป็นใจความหลักสำคัญที่ทำให้ผมยังคงสู้ในลีกมา2และมา1ไหวนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหบอกได้เลยว่าน่าจะตัดสินใจได้ถูกต้องและไม่มีผิดแน่นอนนะครับผมนะหลายคนก็ลองคิดตามนี้ดูแล้วกันนะสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะปั้นตัวไหนขึ้น9ดาวดีนะครับผมไม่ห้ามนะว่าจะเลือกอนุวิทหรือบาวร็อกก่อนนะครับผมหรือว่าจะเลือกเอมิเลียก่อนก็ได้3ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าการปั้น9ดาวนี่ตอนนี้ไม่มีผิดหวังนะผมแต่ว่า collabo ตัวอย่างเอมิเลียเนี่ยจะโดน nerf ตอนไหนก็ไม่รู้ฉะนั้นแล้วผมก็เลยยังไม่อยากให้หลายๆคนที่เป็นสายฟรีที่มีกบน้อยๆเนี่ยปั้นเจ้าเอมิเลียเป็นตัวแรกนะผมมันแบกทีมได้ก็จริงครับแต่ว่าโอ้อาจจะใช้งานได้ไม่ยาวนานแล้วคุณพร้อมที่จะยอมถอดเจ้า Ranger 9ดาว max ตัวแรกๆของทีมออกจากในทีมหรือเปล่าถ้ามันโดน nerf ลงนั่นเองนะผมส่วนแสงมืดเนี่ยโดน nerf ลงยากมากๆครับติดทีมยาวนานแน่นอนมันก็เลยโดนถอดออกยากมันก็เลยคุ้มค่าการใช้กบ9ดาวในการปั้น max นะครับผมซึ่งมันหายากมากในปัจจุบันการแจกฟรีก็แทบจะไม่มีอีกแล้วยกเว้นอีเวนต์พิเศษพิเศษสำคัญในอนาคตอย่างเช่นครบรอบหรือครบรอบครึ่งปีอะไรแบบนี้นะครับผมนะโอเค ก็บทสรุปนะผมว่าทำไมผมเลือกเจ้าบาวอนูบิสก็เป็นประมาณนี้นะผมนะก่อนเจ้าบาวร็อกนั่นเองนะผมเดี๋ยวมา PVP กันสักหน่อยครับผมมาดูกันว่าทำไมอนูบิสเนี่ยมันถึงโหดได้ขนาดนั้นนะผมแม้แต่ลีกท็อปตำนานก็ยังคงเลือกมันนั่นเองนะ มาครับผมเอาก่อนไป TVP กันสักหน่อยนะเดี๋ยวดูทีมลีกท็อปตำนานกันนะครับผมว่าใส่กันทุกทีมนะดูนะผมตีหนุ่มก็ใส่นะครับนี่ครับอนูบิสนะผมใส่เกียร์อย่างดีปล่อยตัวไวกระฉูดเลยนะครับผมนะนี่ครับหลบ skill เยอะตาม skill ทะลุนะผมปล่อยตัว2วิเท่านั้นเองทุกทีมในลีกท็อปตำนานผมบอกได้เลยว่าไม่มีทีมไหนไม่ใช้อนูบิสไปดูได้เลยครับ200ทีมใช้ครบทั้ง200ทีมครับตัวมันถึงติด meta ยาวๆนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าในเกมเล่นเองนะครับผมนะขอทีมที่ไม่มีตัวบินละกันนะผมขอคัดทีมนิดนึงนะครับผมขี้เกียจเปลี่ยนทีมนิดนึงนะโอ้ตัวบินอีกแล้วนะครับผมผ่านนั้นไป เอาเป็นทีมที่แบบว่าชิวๆหน่อยโอ้นี่คนโอ้คุณมู่หลานนะครับผมนะเอาผ่านได้ก่อน โอเคทีมนี้มาลุยกันครับผม ถ้าไม่มีตัวช่วยดีๆก็จะมีปัญหานั่นเองนะมาครับลองดูอนูบิสเนี่ยที่มันเก่งและติด meta นะครับผมเพราะว่าการอัญเชิญของมันเนี่ยมันจะคั่นโลงศพ2โลงไปข้างหน้าแบ่งกลุ่ม2กลุ่มระหว่างทีมศัตรูนั่นเองนะผมอันนั้นแหละเป็นข้อดีของเจ้าอนูบิส9ดาว max ตัวนี้นะครับผมนะ การคั่นนี้มันมีข้อดียังไงทำให้ศัตรูเนี่ย skill buff อาจจะมาช่วยไม่ถึงตัว Ranger กองหน้าอาจจะไม่ได้รับ heal และอาจจะฆ่าได้ตายง่ายกว่าตัวที่ได้รับ buff กองหลังนะครับผมนะฉะนั้นแล้วการฆ่านี่มีผลอย่างมากนะครับผมช่วยทีมได้ดีมากๆแล้วพวกตัวพวกนี้เนี่ยเราก็จะสามารถฆ่าพวกตัวกองหน้าที่ไม่ได้รับ buff ได้โดยง่ายครับผมไม่ว่าจะทางคีหรือทาง damage ใดๆก็ตามนะครับผมนะ แล้วพวกอัญเชิญโลงศพเนี่ยมันก็จะดันระยะเข้าไปอีกนิดนึงนะผมแล้วก็ไปคั่นใหม่เรื่อยๆครับวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะผมจนกระทั่งเราดันชิดหน้าป้อมและ skill damage ทุกตัวที่เรามีเนี่ยสามารถดันลงครบทั้งทีมของฝ่ายตรงข้ามโดน damage ได้ทุกตัวนั่นเองครับผมบางตัวเนี่ยมันยืนระยะไกลอาจจะไม่โดน damage บาง skill ที่ไม่ข้ามกลุ่มหลังนะผมแต่ว่าเมื่อเราดันระยะมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้ damage ของกลุ่มเราเนี่ยลงศัตรูได้เต็มเป่านั่นเองนะผมนี่แหละเป็นข้อดีของอนูบิสที่ทำไมคนถึงเลือกใช้ในลีกตำนานทุกทีมนะผมแม้แต่ลีก Master 1และ Master 2นี่แทบจะเห็นประมาณ 8-90% กันเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีเจ้าอานูบิสนั่นเองนะครับผมนะ ใครไม่มีนี่ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะผมถ้ามีก็จะเล่นชิวๆเพลินๆแบบที่ผมเล่นให้ดูนี้นั่นเองนะครับผมเอามาอีกสักหนึ่งทีมนี้ละกันนะผมมาดูว่าอนูบิสนี่ทำให้ผมเล่นชิวขนาดไหนนะแบบว่านี่ต้นสัปดาห์นะผมโอ้โหเล่นได้แบบสบายบรือมากครับแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยกดปล่อยตัวอย่างเดียวครับเดี๋ยวอนูบิสมันคั่นศัตรูแล้วให้ศัตรูฝั่งเราเนี่ยจัดการตัวกองหน้าที่มันถูกคั่นไว้ให้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นทาง cri หรือทาง damage นะครับผมโอ้โหนี่คือเจาะง่ายมากนะสายพลังยืนไม่อยู่เลยนะผมมีหนอนเสริม damage เข้าไปอีกนะนี่ครับลงศพก็รับ damage ให้ จากฝ่ายศัตรูที่ตีเข้ามาด้วยถือว่าโกงมากๆเลยครับเจ้าอนูบิสเนี่ยทั้งถึกนะครับผมทั้งป่วนในตัวครับถือว่าครบเครื่องจัดๆเลยตัวนี้นะปั้นมาไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะปั้นตามผมนั่นเองนะผมนะ เรียบร้อยไปครับผมใครฟังเหตุผลวันนี้ของผมแล้วมีคำถามสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับผมไว้ผมจะมาช่วยตอบให้แก้ไขทุกปัญหาให้นะครับผมนะถ้าผมสามารถที่จะตอบได้นะครับผมบางทีมเนี่ยอาจจะเป็นทีมเฉพาะเจาะจงอาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นอนุบิสก็ได้อาจจะเลือกบาร็อกเป็นตัวแรกก็ไม่มีปัญหานะครับผมนะขึ้นอยู่กับแต่ละทีมเลยว่ามีเกียร์ตัวไหนพร้อมมี Ranger ตัวไหนที่ต้องการเสริมเพิ่มเติมในทีมก็เลือกตัวนั้นได้เลยครับสำหรับการเพื่อนขึ้น9ดาวมันจะแบกทีมคุณได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมผมเลือกอนูบิส9ดาว MAX เป็นตัวแรกของทีมหรือการปั้น9ดาว MAX ตัวแรกของทีมเนี่ยควรจะเลือก Ranger ตัวไหนประเภทไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย